รีโว่นะครับ โอ้ไหลครับไหล แรงไม่พอนะครับ ออกออกมาทางนี้เลยเนี่ยทางนี้ ได้ไหม ออกขวาออกขวา อย่าขึ้นร่องเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับโอ้โห เอาจนได้นะครับเอาจนได้นะครับใกล้จะ ใกล้จะได้แล้วนะครับตอนนี้ ปั่นสุดๆแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกนิดเดียว อีกนิดเดียวนะครับ ก็ปั่นกัน สุดๆแล้วครับ ถนนนะครับ